I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of
อ้าวคนนี้กบทำไมวะ
อีกรอบหนึ่งนะกับเกมมิสเพอร์นะโอ้แม่ง ปัญหาทางเทคนิคเยอะเหลือเกินมา
เฮ้ยทางนี้มีอะไรวะทางเนี้ย
ต่อตรงไหนเนี่ย เฮ้ยทางเฟียสถูกใช่ไหม
มีแต่ดินนะทางนี้ไม่ถูกอย่าไป
ใส่แล้วอ่ะ
มีแต่ลาวาที่ข้างล่างก็มีแต่ลาวา ทางตรงกลางนี่น่าจะถูกอะตรงชิด55แต่มันมีแต่ดินอะ
เฮ้ยทางลาวาถูก very good
เหี้ยตาย
ไม่ตาย
กลัวตายอยู่ไหนทางไหนถูกวะ
เฮ้ยนี่เจอทางแล้ว
ทางไหนวะ
เยี่ยม เฮ้ยได้แอปเปิลทองจำ ข้างล่างมีลาวา ไอทางที่ลาวามึงรีบตกลงมาจากลาวามันก็จะมีทาง
มีเหี้ยตายอยู่เลย
เฮ้ยทำไมไม่ผิดผ่านอ่ะ
ไหนวะตรงไหนวะสัตว์
ไอตรงที่มันมีประตูสองอันน่ะ
ตูสองอัน
ลงมาเลยไอตรง ไม่ใช่ตอนไอที่ตามอยู่ไม่ใช่ ไอที่เฟียสอยู่ก็ไม่ใช่
ไหนวะ นี่ปะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเข้ามาเลยเข้ามา ลงมา
เนี่ย
เออลงมาเลยลงมา
ไป Open door under lava
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเยสเค ใจไม่ออกแล้วเร็วเข้าไปดิ
ออกไปดิ
นี่ออกไม่ได้มึงออกไปก่อนเลยเร็วเร็ว
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วไอ้เพียรอะ
จำ
แอปเปิลทองเยส
กระโดดนะ
เฮ้ย
ไอ้ยามันทอง ออกมาหน่อย
แอปเปิลทองโถเป็นกรรม
โอ้ยไอ้ห่า
เพียรได้ยังไงเพียรอะ
โหแบบนี้ยาก อ้าว
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
เพียรได้ยังกูจำไม่ได้แล้วเพียรอะ
ไอ้เฟียสได้ยัง ไอ้เฟียสอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ตกอีกครับ
เอาทำไมมันเงียบอย่างนี้
มาโดดไปเลยไป โดดไปดิ โดดไปเร็ว โอดไปดิ
อุ้ย เตะทำไมเล่ากำลังปิดโปรแกรมอยู่
อะไร
อ้า
เอา เอ้ยเหี้ยล่วง ซับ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 ไม่ตาย ไอ้เฟียสอะอยู่ไหนวะ
ใครปิดประตูเนี่ย
เงียบ เฟียสลงมาตามกูมาแล้วเฟียสตามกูมา
ฮัลโหลครับโทษที
เร็ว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 
เร็วเร็ว
เฮ้ยลงไปทางไหนวะมึงรู้ยัง
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยตายตายตาย
เอ้ยลง
ทางนี้ทางนี้ตามกูมาตามกูมาดิตามมา
เออ
ไหนอะ
นี่
ไอ้นั่นก็โดนนะครับ
ทีละคน คน
ได
ลง้ได้มาดิ
ลงไปเลย
ลงไปเลย
ลงไปเลยใต้ลาวาใต้ลาวา
นับปิดประตูลงมาเลย
ใต้ลาวา ปิด ใต้ลาวาลงไปเลย
เอา
ไอ้เฟียสลงไปก่อนเลย ไอ้เฟียส
เออ
ลงไปก่อน
ไอสัตว์
ลงไปทางนั้นน่ะ ทางเดิมอ่ะคือมัน
เหี้ยกระตุกอ่ะ
ทำหลอกลาวาไง
มึงไปก่อนกูกระตุก
เมื่อกี้ไปถึงหน้าแล้วอะประตูแล้วอะว่าตายแล้ว แบบอะไรวะเนี่ย
มึงอัดอยู่ปะเนี่ย
เจ้า
อัดอยู่
อุ้ยโดนลาวาเยอะ
ไปแล้วนะฮะ เยสได้แล้ว
ไป
เฮ้ยเขาได้กันตั้งนานแล้วดิได้คนแรกเนี่ยไปไป อ่า
อุ้ยเหี้ยตรงนี้
ไปสิเรารีบเดินไปดิ
กิฟฟอร์เกย์สัตว์ ไม่มีเหี้ยอะไร
จำจำเขาบอกให้จำ
ตาย รีบไปได้อ่ะ ไปตาย แม่งไปตายด้วย
เฮ้ย ไม่ได้อะกูไปพักก็ได้ ไปดิโดนไปดิเร็ว
อยาก
เอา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 
เอ๊ะเฮ้ยไป
เฮ้ย
มันมีเขียนบัฟฟาโลอ่ะ
ตายแล้ว มาก่อน
ตายแล้วสัตว์ รอตรงนั้นก่อนรอตรงนั้นก่อนสัตว์
อุ้ยเหี้ยเลย ตายหายแกแม่งเอ้ยขอแอปเปิลอะไรก็ได้อย่างนึง
อุ้ยสัตว์
อุ้ยโอ้ย จะเปิดทำไมเอ้า
เฮ้ย
คือมันสุ่มของอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยไม่โดดข้ามลาวาตลอดเลย
หมดแล้วเหรอ
โดดไม่ข้ามลาวา
กูโดดข้ามมึงต้องวิ่งกระโดดเว้ย
ไป ทางใดนะ
อ้าวยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยทีพีกูมาก็ได้
มึงทีพีมาเลยก็ได้ มึงทีพีมา
ยังถึงจุด save อยู่เลย
เอ๊ะได้แอปเปิลทองสองลูก
เฮ้ยสวิตช์หายอ่ะ สวิตช์หายไม่มีสวิตช์อ่ะ
วิทอ๋อ
ถึงแล้วลงมาแล้วไงต่ออีกลงมาแล้วลงทาง
ดูแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้ว อ้าวไปไหนกันนะ เฮ้ยไปไหนวะ
มาทางเนี้ย ฟัก เอา แยกค้างเอามึงเข้าไปก่อน
ฟ้า
ไป
ทางนี้
ไปซ้ายมีลาวา ไปขวา
ไอสั
ทางไปต่อ
เข้าไปก่อนกูแหลก บวชให้
ไป
ไหนซ้ายขวา
โอ้แม่งโผล่มา F F F อะไรเนี่ย F U โอ้โหแม่งโผล่มาก็
โอ้ยเนี่ย
เอ้ยไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไม
กดสวิตช์ไปกดสวิตช์มาไม่ดันตกเลย
ชีวิตเราวะ
สวิตช์ตรงฝั่งซ้ายอะ
แม่งหิน
ดันกูตกเลย
เฮ้ยกูเจอทางแล้ว
โอ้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 
ตายห่า
เฮ้ยจุด save
ไหน
กูชุดเก็บชุดให้หมด
ไอ้เฟียสแม่งเร็วอ่ะ
เฮ้ยของบ้างดิ รหัสของบ้าง เฮ้ยนอนไม่ได้ด้วย
เออเดี๋ยวกูแบ่งให้
นอนไม่ได้ด้วยอ่ะ
อ่ะ ทำไมวะ อ่ะปาเอาไป
เฮ้ยขอเดฟขอเดฟขาวเดฟขาว
อุ้ยเหลือให้
กูแบ่งนี่ให้ด้วย
เหลือให้ด้วย
มันมีแค่สองชุดไอ้หนู
โอ้โหเอ้ย ทำไมสองชุดวะ โอ้โห
ไปกลางไปกลาง
ไอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์ ช่วยกูด้วย
สวิมอินลาวา555กูคงไม่สวิมกับมึง
กูสวิงมีลาวาแล้ว
ก็สวิมด้วยสิวะ
ตูมชุดหายไปแล้วสัตว์
กูว่าคงหายแหละเฟียสกูว่าสวิมเหมือนกัน
เอ้ย เอ้า โง่ เป็นลาวา เอาเกาะเอาเกาะมา ไม่รอดหรอกหนู
เฮ้ยลืมไปว่า save ไม่ได้ไม่น่าตายเลย ไม่ตัดไปกลางคืนวะพวกมึงอะ โดดไปที่เฟียสเร็ว ไอ้สัตว์ไม่โดดไป
มาตรง กูโดดแล้วไอ้เหี้ยกูมาถึงนี่แล้วสัตว์
ตัวแม่งแหลกตัวมึงอะ
เอ้ยทีพีหน่อยเฟียส
ครับมึงผ่านมาเองอย่าทีพีสัตว์
ใครมันแกล้งไว้เหี้ย
แกล้งอะไร
มาตุบเปิดละวาย
นี่แหละ กูเลย
ไปต่อ เกือบตอนแรกไม่เห็น ไปทางกลางก็ตาย ไปไหนดีวะทางริมซ้ายดีกว่า ว่าริมซ้ายอะ
เฮ้ยกูบรรลุแล้ว
มันรู้อะไรอ่ะทำไมแม่งมันรู้ดีจัง
เหี้ยเสีย
กูมาแล้วกูเจอทางแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าไม่น่า
ถ้ามึงเข้าไปแพทริก
เอ๊ะ
ไหนวะ ไปขวากันพี่ไปซ้ายนะ
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้หนึ่งสองสาม
ไหนมาไหนอะ
อ้า
ลงมาไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่เจอเราอ่ะ
เฮ้ยกูไม่เจอลาวาเว้ยกูก็เจอลาวาว่ะเพื่อน
ตาย
กูก็เจอลาวา
ตาย เฟียสฉะนั้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไปทางไหนวะเนี่ย
งงเอางง
คุณเห็นให้กูหน่อยเด็ก เออเยี่ยม
อ้าวแล้วจะออกไงเนี่ย
เฮ้ยหลบหลบอ่ะ
ไปทางไหนวะเนี่ย
โอ้
ใครรู้บ้าง
รู้ละ ไอ้ที่กูเข้าตรงเนี้ย เฮ้ยกูกลับไป save ก่อนกูรู้วิธี save ก่อน
save เออ save เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
ไม่ได้
ได้เชื่อกูดิ
ทำไมอ่ะ
ปรับนี้
เอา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 
เอาเหี้ย เอาเป็นไรวะเป็นไรวะไอ้สัส เป็นไรวะ ไอ้เหี้ยเป็นไรวะ โอ้เกิดไกลเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเฟียสตาย
แล้วกูมาเกิดจุดเริ่มต้นเลยอ่ะไอ้สัส
ได้เหรอ
ทีมาดิกูเกิดจุดเริ่มต้นเลยอ่ะตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ที่วิ่งตามเพชรอ่ะ
โอ้ตรงนั้นเลยน่าสงสารมากอะ
ทีมาดิแพทริก
ไอ้เฟียสจัดการผู้ช่วยผู้ช่วย
อะไรกูหลุดออกมาครับ กูกดเลยเปล่าก่อน ไอสัตว์กูก็เกิดตรงนี้เหมือนกัน
กูวิ่งมาแล้วไม่ต้องแล้วกูวิ่งอ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ยกูร่วงจากที่สูง
เฮ้ยทีพีกูด้วยกูมองไม่เห็น
อ้าวเฮ้ยกูตายแล้ว
เจอออฟเดอะเฮ้ยมันตายได้ไงเนี่ย
เวียดมาเติมตังค์มาเลยวิ่งไปเลย อย่าทีพีเชื่อกูแม่งอัปปี
เอาปี
ทำไมเฟี้ยวอ่ะ
อัปปีเหี้ยอยู่ดีนอนตายคากำแพงพ่อมึงตาย
เฮ้ยเฟียสอยู่ไหนเนี่ย
กูวิ่งอยู่
กูเป็นอะไรวะตอนนั้นกูเป็นอะไรวะอยู่ดีตาย
หัวติดกำแพง
เห็นมึงดิ้นอยู่สัตว์
เหี้ยต่อยกูทำควยเลยสัตว์
หัวติดกำแพงไอ้เฟียสเสือกไปนอนด้วยอ่ะ
ตายอะไรลุกไม่ขึ้นเนี่ย
เออ
ได้
มันลุกขึ้นมาแล้วก็ดิ้นดิ้นหัวอยู่ในเพดานนะสัตว์ โคตรฮาเลยทีอ่ะ
เสียงซอมบี้กูไปแล้ว creeper เย็ดมาดีแล้ว
เฮ้ยบอล
เอ้ยไอ้เฟียส
เอ้
ค้างอะไรอยู่ตรงลาวาวะ
กู
เฟียสอยู่ตรงลาวาวะ เอาเปล่าแล้วไม่อยู่ไหนเนี่ย
เปล่า
นี่เห็นเฟียสอยู่ตรงลาวา
ทางไห
ระวังอย่างวะ
ไอลาวาที่อยู่ในประตูอะ
บ้านมึงสิ
ประตูแม่งเปิดยากว่ะ
กูมาแล้ว
เดี๋ยวเน็ตมึงกากมาก
อย่าเสียไป
กูวิ่งไปละ
ปิงค่าปิงเยอะสุดๆอ่ะ
ลงไปสิวะสัตว์ ลงไปเดี๋ยวมันติด ลงไปดิ เฮ้ยทุกคนมา save ก่อนเร็ว
กูใช้ไปแล้ว
กูทุบเตียงออกแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันจะเกิดตรงนี้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกิดตรงนี้แหละ
เฮ้ยถ้าตายไม่ได้เกิดจุด save อ่ะ
โอ้บอกแล้วกูเอาเตียง
โคตรเวรอ่ะ
สัตว์
เจอ skeleton
กูเอาเตียงออกเดี๋ยว
เจอซอมบี้เจอ creeper เจอโหหายเต็มไปหมดเลยยาวโอ้ยวิ่งเข้าไปขบวนแล้ว
เอาแบบอื่นได้ไหมแบบนี้มันยาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แบบนี้แหละมัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูหาที่ให้ save ก่อนอ่ะกูมีที่ให้ save แล้ว
แบบไม่ยากหรอกแบบแม่งกวนตีนที่เขาชอบ
โอ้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 ไม่ได้เราต้องอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้โอ้ก็นึกว่าใครโอ้แม่ง ไอ้ตานี่เองมันอุตส่าห์วิ่งมาตั้งเร็ว
อ้าวเหี้ย
save ซะ
กูมีเตียงให้อันหนึ่งอ่ะกูไปหาที่จุด save ให้
ไอ้เฟียนทีพีอีกด้วย
เออ
อย่ายอมแพ้ เปลี่ยนที่ save โอ้ เฮ้ยยังไม่ save เลย
เออตามหาที่ save อยู่
ทางไหนดีวะ ไปทางขวาใช่ไหม
ฮะ
ต้องไปทางไหนวะเมื่อกี้ นี่ไง save อ๋อเหี้ยนี่หัวติด
ทางขวา
ทางกูตายไปแล้ว
เย็นหัวไม่ติดแล้ว
ก็มึงไงสัส
เฮ้ย ไม่แต่ว่ามัน เช้าแล้วอ่ะ เฮ้ยแล้วตรงนี้ไปไงต่อเนี่ย งงนะเนี่ย
เยสกู save แล้ว
ใครมีทางไปบ้างเออ เปียกมันก็อยู่ใต้ดิน เฮ้ยเออเฮ้ยตอนก่อนไม่ได้ตายไม่ได้เจอทางด้วยจะบอกให้ อยู่ตรงลาวา จำได้เฮ้ยจำได้มันมีทางแถวลาวา เฮ้ยเจอแล้วเออ ทุกคนเจอทางแล้ว
ทางไหน
ไหนอ่ะ
ทีพีมา
มึงอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เฮ้ยสุดยอด
นี่ถ้ากูไปตายเหี้ยมีลาวาอะไป
ยอด ไอ้ทางที่มีลาวานั่นแหละถูกแล้ว
ทางไหน ใช่ให้ลงเป็นน้ำอ่ะนะ
ไม่ใช่ นี่ ทางเนี้ย
เอา
เออนั่นแหละเออมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เอาแล้วกูอะไปทางไหนวะ
ไอ้เพี้ยมาทางนี้เออทางนี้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  นี่
เดี๋ยวกูทีพีให้
นี่
เย็ด ตานรอแป๊บนึง
โคตรเฮ้ย แม่งก่อนตายเจอทาง ตอนนี้เหลือแต่รองเท้ากับ
เออตาย
เอาตก
ไหวดิสัตว์ ไอ้ฟรัดเอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยลาวา
ลงไปแม่งตายเลย
เฮ้ยเร็วดีพีคุณหน่อยสิ
หนึ่ง ว้าวเหี้ย ชีวิตเขาวิ่งตกลาวาไอ้สัส
กูวิ่งช้าแต่แรกแล้วไง
เอ้ย โอ้ยโคตรอ่ะคนหาไม่ทีพีวิ่งตกเราอ่ะ เกือบแล้วเกือบ
มาทางไหนวะ
ตอนนั้นเอาไปดิ เดี๋ยวกูทุบหินนะก่อนแป๊บนึง จะดันกูหาพ่อของสัตว์
ไปทางไม่ได้ดาวเลย ไม่ได้จะกระโดดไป
มึงมาแหละ
ได้แล้ว
ตายอ่ะสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
โดนกู
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้มึงโดนกูทีนึงสัตว์ยา ไป ลองไปกันก่อน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีธนูด้วยสัตว์ โอ้ซ่าละ กูให้มึงก่อนเลยแพทริกมึงไปก่อนเลยไหม
อุ้ยกูตกลาวาไอ้สัตว์
โอ้โอ้โอ้โดนโดนไปดิโดนไปดิ
เหี้ย
ดูเทพไม่รู้จักอะไรดูเทพดิหันมาดูเลย เอ้ยโดนไป
วาย
อัพคืออะไรวะอัพปึ๊บอัพขึ้นไปเฮ้ยเจอทางสว่างแล้วสัตว์เจอทางสว่างแล้ว
เฮ้ยไอทีมไอเปีย
คุณไอพีเ
ไอ้เหี้ยเจอทางสว่างแล้วจะแค่ขึ้นไปแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ในที่สุดกูก็ go to win yes เหี้ยเราจะวินคนเดียว
จบแล้วจบแมปแล้ว
เราจะวินคนเดียวก็ใช้อะไร
จบแมปแล้วเหรอวะ
นี่คิดว่าจะชนะคนเดียวเหรอ
อุ๊ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูตก
อ้อ
อ่ะก็แบบนี้ก็จบไปเรียบร้อยโคตรกากเลย
Thank you for pay fuck you
ก็อ่ะสำหรับ แบบนี้ก็ขอบ
you eat gay forever
คุณนะที่รับชม ก็อาจจะกวนตีนนิดนึง
กูจะไม่เล่นแบบนี้อีกแล้วสัตว์
ไอ้ไอ้อ้อ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามันจะตายเลย ตอนนี้กระตุกเลย
เฮ้ยไปไหนวะ
เฮ้ยเปลี่ยน map เปลี่ยน map เปลี่ยน
เฮ้ยการอย่าเพิ่งทำอะไร
ไม่ได้เปลี่ยน map แล้ว
เดี๋ยว ขอจบก่อน
เฮ้ยเล่นหอคอยสี่ทิศกันหอคอยสี่
รอกูก่อน
เฮ้ยมัน
ทิศ
รอกูก่อน
เล่นไปถึงตี 2เลยนะ สำหรับแบบนี้นะฮะก็ จะจบแล้ว จบแล้วเนี่ย จบแล้ว
แล้วกูก็ค้างฮะ
นี่ฮะ Thank you for play by you is gay forever and ever and ever นั่นก็คือคุณเป็นเกย์ตลอด
แบบนี้ระดับความแย่กูให้10เลยเต็มเต็มเลย
ระดับความกวนตีนท่านตาลให้เท่าไหร่ฮะ
ให้10กะโหลกครับ
10กะโหลกกับอีกหนึ่งวะ
ไก่หนึ่งกระดอครับ
เอาแค่รอไฟกูดับเลยสัตว์กูไปทุบแม่งเลย
ท่านเพียรให้ความกวนตีนเท่าไหร่ฮะแบบนี้
ไม่ให้แม่งเลยฮะแม่งแบบแม่งคนตีนจัด
ให้ครับ10กะโหลกไก่หนึ่งดอครับ
หนึ่งดอเนี่ยนะสัตว์
ใช่ครับ
เอ้ยไอ้ โคตรต่อ
เอาแบบต่อไปนะครับ
ตอนดูแบบต่อไปได้เลยฮะอีกสักครู่
อย่าเพิ่งไปไหน
โคมไฟบ้านเป็นเหี้ยเนี่ย
อีกสักครู่อย่าเพิ่งไปไหนนั่งกอกระดองเงียบๆก่อน
นะนั่งทำอะไรเงียบๆนะ